ครับ ก็ <coughs> ขอต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็น้องไม่ต้องไปตีโจทย์อะไรมากมายนะครับ น้องสามารถจะพูดได้ตรงๆเลยว่าเนี่ย กลุ่มประเทศนี้มันอยู่ต่างจากกลุ่มประเทศใน choice ที่โจทย์มา ก็อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างไปในข้อสอบข้อเมื่อกี้คือ <coughs> ขออภัยฮะ ชนชาติในประเทศใดไม่ใช่ชาติไม่ใช่อาหรับนะครับ ซาอุ อิหร่าน คูเวต อิรักเนี่ยน้องรู้เลยว่าไอ้พวกนี้เป็นชาติผลิตน้ำมันแน่นอน ผลิตน้ำมันคืออะไรล่ะ คือที่อยู่ในอาหรับถูกไหมถูกต้อง อันนี้พี่ไม่ได้วิเคราะห์ทางด้านภูมิศาสตร์นะ พี่วิเคราะห์ทางด้านการผลิต น้ำมันเป็นของส่งออก เขาบอกว่าชาติอาหรับ เป็นชาติที่ผลิตน้ำมัน ซีเรียเนี่ยไม่ค่อยมี ประวัติในด้านการผลิตน้ำมันเลย อาจจะมีน้ำมันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ค่อยส่งออกน้ำมันมากเท่ากับ สี่ชาติที่พี่ยกตัวอย่างออกมานี้นะครับซาอุ อิหร่าน คูเวต อิรัก อย่างเงี้ยนะครับ น้องคงคุ้นหูกันทุกคนว่าอีพวกนี้เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่นะครับ อันนี้คือ common sense ข้อที่1คือ ซีเรียไม่ได้ผลิตน้ำมันซาอุ อิหร่าน คูเวต อิรัก ผลิตน้ำมัน คนที่ผลิตน้ำมันเป็นชาวอาหรับซะส่วนใหญ่ และในประเทศเหล่านี้ก็อยู่ในประเทศอาหรับ คิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นชาวอาหรับ ซีเรียไม่ใช่ จึงตอบซีเรีย อันนี้คือการ common sense ข้อที่1นะครับ การเดาแบบ common sense ข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับ จากการแผนที่โลก ซาอุ อิหร่านเนี่ยมันอยู่ ใกล้ๆบริเวณ แถบเดียวกันเลย อิหร่าน คูเวต อิรักเนี่ย มันอยู่ใน อาณาบริเวณ ใกล้เคียงกันมากเลย มันจะมีบางประเทศที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้กั้นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งซีเรียผิดกับซีเรียที่ไปอยู่นู่นแทบติดตุรกี แทบติดยุโรป ซึ่งตุรกีก็ มี ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งยุโรป ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งเอเชียนะครับ ซีเรียก็ติดกับยุโรป ดังนั้นซีเรียติดกับยุโรปก็น่าจะเป็นคนยุโรปมากกว่าที่จะซาอุ อิหร่าน คูเวต อิรัก นะครับ ซึ่งไม่ได้ติดยุโรปเลย และอยู่ในเอเชียตะวันออกกลางด้วย นะครับ อยู่ในเอเชียตะวันออกกลางด้วย ก็น่าจะเป็นชาวอาหรับ ส่วนซีเรียต่างจากพวกไม่น่าจะเป็นชาวอาหรับก็ตอบซีเรีย อย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่เป็น common sense ข้อที่2นะครับ ส่วนข้อที่3คือ การที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เอ้ย ซีเรีย ไม่ใช่อาหรับ ซีเรียมันเป็นชาวยุโรปที่อพยพไปตั้งประเทศ ซีเรียเป็น มุสลิมที่ เคยเป็น โรมันมาก่อน คืออาณาจักร ไบเซนไทน์นะครับ เป็นโรมันตะวันออกนะครับ เป็นชาวโรมันมาก่อตั้ง ส่วนซาอุ อิหร่านนะครับ อิหร่านนี่คืออาณาจักรเปอร์เซียนะครับ เป็นเปอร์เซียไม่ใช่พวกโรมันนะ และเปอร์เซียก็ครอบครองซาและเปอร์เซียก็อยู่ในอาณาบริเวณ ของเปอร์เซียก็ยังมีซาอุ อิหร่าน คูเวต อิรักอยู่ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆสามารถจะตีได้จากประวัติศาสตร์นะครับอันนี้มีข้อมูลอยู่แล้วน้องก็สามารถตอบซีเรียได้นะครับ ซึ่งในแต่ละ choice มันตีได้หลายความหลายแง่มุมนะครับ คือถ้าน้องรู้ในแง่ของประวัติศาสตร์เนี่ยน้องก็สามารถตอบได้ในแง่ของภูมิศาสตร์น้องก็ตอบได้ ในแง่ของเชื้อชาติชาติพันธุ์น้องก็ตอบได้มนุษยวิทยาเนี่ยนะครับ ในแง่ของ กำลังการผลิตทางด้านเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์น้องก็สามารถตอบได้ แล้วมันจำเป็นไหมครับว่าน้องจะต้องไปจำว่าอะไรคืออะไร คือถ้าน้องไปศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ของ ในด้านเศรษฐกิจของโลกเนี่ย น้องก็สามารถตอบในนี้ได้ว่าใครเป็นผู้ผลิตน้ำมันมากสุดผู้ผลิตน้ำมันอยู่ในแถบ อาหรับอะไรประมาณนี้น้องก็สามารถตีโจทย์ได้คือในแต่ละข้อเนี่ย คำตอบมันสามารถตีมาได้มาจากหลายแง่มุมหรือหลายศาสตร์ที่น้องสามารถเรียนรู้มานะครับดังนั้นน้องไม่จำเป็นจะต้อง ฉันจะสอบรัฐศาสตร์ฉันจะต้องอ่านแต่สังคมอย่างเดียวสังคมในที่นี้คือการเมืองการปกครองของประเทศไทยและของอาเซียนของโลกแค่นั้นมันน่าจะออกแค่นี้ตามจริงมันไม่ใช่เลยนะครับมันจะต้องเป็นแบบบูรณาการที่เราจะต้องพยายาม อ่านให้มากๆนะครับและสั่งสมประสบการณ์ในการที่จะวิเคราะห์ออกมานะครับ เราจะมาดูที่เมโสโปเตเมียคือนะครับ เมโสโปเตเมียนะครับเขาบอกว่าข้อนี้ยังสับสนอยู่2ตัวเลือกเลยนะครับระหว่าง1ดินแดนพระจันทร์เสี้ยวสมบูรณ์นะครับและ2นะครับบริเวณลุ่มแม่น้ำนะครับอันนี้เป็นคนที่พิมพ์ ข้อสอบออกมาจากห้องสอบนะครับแต่ก็เขาก็ไม่แน่ใจว่า จะเป็นดินแดนพระจันทร์เสี้ยวสมบูรณ์หรือ บริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับ ก็ถ้าเป็นพี่นะพี่จะตอบ บริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับเพราะว่า เมโสโปเตเมียเนี่ย มันไม่ใช่ มันเป็นชื่อเมืองนะครับมันเป็นชื่ออาณาจักรนะครับอาณาจักรเมโสโปเตเมียนะครับ ดังนั้นเขาต้องตอบลุ่ม แม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับเพราะว่า ดินแดนพระจันทร์เสี้ยวสมบูรณ์เนี่ยคือ มันจะมีหนังสือบาง ฉบับบางเล่มเนี่ยอาจจะกล่าวถึงอยู่นะครับแต่อาจจะถูกด้วยนะครับแต่ว่าพี่คิดว่านะครับในกรณีที่ ตอบ ลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสมีสาเหตุ อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรากล่าวถึงอาณาจักรทวาราวดีเนี่ยเราจะพูดถึงบริเวณราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนี้ถูกไหม บริเวณราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็จะคิดถึงอาณาจักรทวาราวดีนะครับส่วนเมโสโปเตเมียก็คืออาณาจักรหนึ่งเป็นอาณาจักรเมโสโปเตเมียนะครับเราก็ต้องตอบคือบริเวณราบลุ่มแม่น้ำไทกริสบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับเพราะว่า เมโสโปเตเมียคืออาณาจักรคือดินแดนนะครับดินแดนในที่นี้คือเป็นสถานที่เหมือนชื่อเรียกของ location หรือ ทำเลนั้นๆนะครับ เราก็จะสามารถระบุได้เลยว่า เมโสโปเตเมียคือลุ่มราบลุ่มบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับ เช่นเดียวกับอาณาจักรทวารวดีคือ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นต้นนะครับ นี่ก็คือการ วิเคราะห์นะครับแบบเทียบเคียงอ่ะพี่ขอใช้แบบเทียบเคียงเลยละกันว่า เทียบเราเคยรู้ว่าเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ไทยเลยเนี่ย เกี่ยวกับทวารวดีเนี่ย แล้วก็เอามา เทียบเคียงได้ว่าเนี่ยมันน่าจะ เป็นแบบเดียวกันนะครับ เพราะว่าเมโสโปเตเมียเนี่ยคนของเมโสโปเตเมียคือชาว อะไรครับ ชาวอะไร พี่ลืมไปแล้วนะเนี่ย สักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวข้ามไปก่อนละกัน น้องๆบางคนอาจจะนึกขึ้นได้นะนึกขึ้นได้ก็ช่วยบอกหน่อยละกันนะครับบอกเพื่อนหน่อยนะครับชาว เป็นมนุษย์ยุคแรกๆนี่แหละนะฮะแต่ว่าตั้งในดินแดนเมโสโปเตเมียนะครับ หรืออาจจะเรียกได้อีกอย่างหนึ่งคือ น้องอาจจะพูดติดปากนะครับว่าดินแดนเมโสโปเตเมียนะครับดินแดนเมโสโปเตเมียคือ เราก็จะเป็นเขาจะเรียกเป็น location มากกว่านะครับดังนั้นต้องตอบ ไทกริส ลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับ โอเค ก็นี่ก็คือการวิเคราะห์โจทย์นะครับเป็นข้อๆไปนะครับของคำถามเมื่อปีที่แล้วนะครับจะปีสอนการวิเคราะห์เนี่ยนี่ก็คือการสอนการวิเคราะห์โจทย์นะครับ เราจะมาดู ข้อสอบปกครองบ้างนะครับ ปกครองก็คืออันนี้ในปรนัยครับแต่ว่ามาจากปกครองนะครับคือรัฐธรรมนูญฉบับใดที่ระบุให้มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นครั้งแรกนะครับอันนี้น้องต้อง ดูเลยนะครับประวัติรัฐธรรมนูญน้องก็ควรอ่านนะครับแต่ปีแล้วไม่ออกนะครับ คือ ปี52นะอันนี้ฉบับปี52นะพี่ขอโทษนะครับคือข้อสอบเนี่ยปี52นะครับแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ออกมานะครับว่ารัฐธรรมนูญมีกี่ฉบับนะครับและพี่คิดว่าปีนี้รัฐธรรมนูญน่าจะออกนะครับซึ่งเดี๋ยวจะสอนในการต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวใน part หน้านะครับเดี๋ยวพี่จะสอนเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับปัญหาเศรษฐกิจของอเมริกานะครับซึ่งตอนนี้นะครับน้องที่ยัง ที่พี่พยายามนะครับ บอกน้องนะครับให้พยายาม ดูข่าวนะสารบ้านเมืองต่างประเทศแล้วก็อ่านข่าวเนี่ยน้องไม่จำเป็นต้องดูข่าวในปัจจุบันมากเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ออกหรอกครับคือไม่น้องไม่ต้องบอกว่าเอ๊ะ ตอนนี้ คงไม่มีข้อสอบออกนะครับว่าอยุธยาน้ำท่วมวันไหนนะครับ นครสวรรค์ผนังกั้นน้ำแตกวันที่อะไรและเพราะเหตุใดนะครับ อะไรพวกนี้มันคงไม่ออกปัญญาอ่อนอย่างนี้หรอกนะเพราะว่า บางทีแล้วการออกสอบเนี่ย เขาจะใช้ข้อมูลที่เป็นทางเกี่ยวกับ ที่มันไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะกิจแบบนี้นะครับไม่ใช่เหตุการณ์ร้ายแบบนี้แต่ว่าถ้าออกเกี่ยวกับน้ำท่วมเนี่ยบางครั้งอาจจะมีออกบ้างนะครับแต่ว่าก็อาจจะแบบว่าเพราะเหตุใดทำไมประเทศไทยถึงมีน้ำท่วม 1 เพราะ ร่องมรสุมพัดผ่าน 2 มีพายุ เข้าพร้อมกับร่องมรสุมพัดผ่าน 4 เพราะว่าเขื่อนแตก 5 เพราะว่าประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะมีถามในลักษณะนี้บ้างนะครับแต่น้องๆไม่ต้องไปรู้นะครับว่า รังสิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างม.ธรรมศาสตร์น้ำท่วมในวันที่เท่าไหร่ประมาณนี้มันคงไม่ถามนะครับแต่ว่า ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อน้ำท่วมอย่างเงี้ย เป็นเพราะอะไรอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็อาจจะ เจอคำตอบเจอคำถามแบบนี้ได้นะครับแต่พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า คำถามเนี่ยที่เขามีทีมที่เขาจะถามน้องๆเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาพิมพ์หรือยังหรือว่ากำลังจะส่งคำถามอยู่แต่ยังไงซะ น้ำท่วมนี้น้องก็ควรจะรู้ไว้บ้างนะครับว่าเป็นเพราะสาเหตุมาจากอะไรนะครับและการวิธีป้องกันแก้ไขนะครับแล้วก็ ภาวะผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับซึ่งเหล่านี้อาจจะเกิดจากอาจจะถามมาได้นะครับซึ่งเราก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับยังไม่ มั่นใจนะครับว่าจะถามได้ ขนาดจะถามจะ ออกมาขนาดไหนนะครับแต่ว่าเพื่อความมั่นใจเพื่อความแน่นอนแล้วก็ พยายามอ่านนะครับหรือว่าศึกษาไว้ดีแต่ไม่ต้องจริงจังมากนะครับ ก็สิ่งที่ข่าวที่น้องควรอ่านก็คือการ ดูนะครับประวัติของแต่ละบุคคลนะครับในคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ข่าวสารที่ผ่านมานะครับย้อนหลังน้องสามารถหาอ่านข่าวย้อนหลังได้นะครับโดยพิมพ์ไปดู Google แล้วก็ไปหาหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับย้อนหลังอ่านข่าวย้อนหลังก็สิ่งเหล่านี้อาจจะช่วยให้น้องนั้นสามารถรับรู้อะไรได้มากขึ้นนะครับและข่าวที่พี่จะมาสอนน้องใน part ต่อไปนี้ใน part ที่ 4 นี้นะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับในช่วงระหว่างวันที่ผ่านมานะครับก็เรื่องเศรษฐกิจปัญหาของสหรัฐอเมริกากรีกนะครับยุโรปอะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะออกมานะครับซึ่งสิ่งนี้อาจจะออกในแง่ของรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับซึ่งน้องก็จะ ต้องควรรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็หลาย ๆ เรื่องนะครับที่จะต้องควรรู้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อความ รวดเร็วนะครับ แล้วก็สะดวกในการที่น้องไม่ต้องหาอ่านและพี่ก็จะมาสอนใน part ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ และอย่าลืมนะครับใน part นี้นะครับที่พี่สอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อสอบไปนะครับขอสรุปเลยกันว่าสาเหตุที่สอนไปนะก็เพราะว่าอยากให้น้องนั้นได้ รู้จัก ใช้นะครับวิธีกลวิธีในการวิเคราะห์ข้อสอบ นะครับ ข้อสอบมันไม่ได้มันมีคำตอบที่ตายตัวนะครับ แต่การวิเคราะห์ข้อสอบไม่ได้มีแบบแผนที่แน่นอนนะครับ เราอาจใช้ศาสตร์หลาย ๆ แขนงในการวิเคราะห์ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องอ่านนะครับ เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เราควรอ่านทุกเรื่อง เพื่อที่เราจะได้นำมาในเรื่องแต่เรื่องมาบูรณาการ ซึ่งบางเรื่องก็มีเค้าโครงว่ามันจะใช้ได้แค่ ศาสตร์ของเศรษฐศาสตร์ หรือ ขาระหว่างประเทศตอบได้นะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะต้องใช้ ศาสตร์ของเรื่องการเมืองการปกครองนะครับ ศาสตร์ทางเรื่อง การภูมิศาสตร์อะไรพวกนี้มาช่วยก็อย่างที่พี่ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ ซึ่งอย่างนี้ก็สำคัญมากนะครับน้องๆจะต้องพยายามนะครับ แล้วก็เข้าใจทำความเข้าใจศึกษาให้ดีนะครับ โอเค เราเจอกันใน part ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับ